สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับ 100.5 เจาะหุ้นครับ วันนี้นำหุ้น 5 ตัว แต่วันนี้ท่านจะเห็นกราฟของ Day Week Month นะครับแล้ว Day Week Month เนี่ยเวลาท่านเห็นเนี่ย5ตัวนี้เป็น 5 ตัวใหญ่ ซึ่งน่าจะมีอยู่ในพอร์ต แต่ 5 ตัวนี้พอได้ Day Week Month แล้วเนี่ยท่านลองพิจารณาดูนะครับว่าท่านมีความคิด เหมือนผมที่เรียนนำเสนอหรือเปล่านะครับแต่เป็นหุ้นที่ดีครับนะก่อนที่จะไปดูหุ้น 5 ตัว ไปดูตลาดต่างประเทศกับคุณจอก่อนครับ คุณจอครับ
ครับ ต้องบอกนะครับว่าในช่วงนี้ดาวโจนส์เองนะครับก็พูดง่ายว่ายังทรงสภาพขาขึ้นได้นะครับจริงๆดาวโจนส์เป็นขาขึ้นมาแล้วตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้วนะครับตอนนี้ยังคงสภาพขาขึ้นอยู่แต่ว่าอัตราการขึ้นเนี่ยเริ่มชะลอตัวบ้างนะครับแล้วก็มีสัญญาณของการเกิด divergence ยอดราคาสูงขึ้นยอด MC เตี้ยลงยอดใส่เตี้ยลงนะครับทำให้ตรงนี้ก็คงต้องเพิ่มความระวังนิดนึงนะครับแต่อย่างก็ตามถ้าดาวโจนส์ยังไม่หลุด 38,000 ลงมาก็คงไม่มีปัญหาแต่นี้ดาวโจนส์อยู่ตรงค่าเฉลี่ย10 วันพอดีอยู่ประมาณ 38,500 โดยประมาณนะครับถ้าจะดีก็คือพักตัวชั่วคราวไม่หลุด 38,000 แล้วขึ้นทะลุยอดเก่าแถวๆ 39,000 ขึ้นไปได้ก็สบายแล้วเท่ากับว่า สัญญาณ divergence เนี่ยอาจจะถูกทำลายไปนะครับ ถ้ามาดูตัวของเส้นเด็กเองเส้นเด็กเองนะครับก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบเดิมอยู่นะครับเป็นภาพของการที่ตอนนี้แกว่งแคบๆมากเลยนะครับพูดง่ายๆว่ามีฐานล่างที่แคบอยู่ตรงประมาณ 1380 นะครับแล้วกรอบบนอยู่ประมาณแถว 1,400 นะครับพูดง่ายๆว่าตอนนี้พยายามต่อสู้ระหว่างกรอบบนกรอบล่างเนี่ยว่าจะวิ่งออกข้างเสร็จแล้วจะเลือก ทางขึ้นหรือทางลงถ้าจะเลือกแบบสวยงามเนี่ยเซ็ตต้องกลับมายืนเหนือ 1,400 ให้ได้นั่นหมายความว่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นขาขึ้นรอบใหม่เลยนะครับถ้าเซ็ตสามารถยืนเหนือ 1,400 ได้แต่ทางกลับกันถ้าเซ็ตยังคงย่อตัวและไหลลงใต้ 1380 เนี่ยต้องระวังเพราะว่าเท่ากับว่าไอ้ขาขึ้นที่เราเห็นตั้งท่ามาดีๆเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นขาลงใหม่นะครับโดยเฉพาะยิ่งการย่อตัวมาที่ 1360 1350 เนี่ยทำให้เกิดความเสี่ยงสูงที่ทำให้เกิดเป็นขาลงซึ่งอาจจะลงลึกได้เลยนะครับถ้าหลุด 1350 เพราะหลุด 1350 เมื่อไหร่เนี่ยเป้าถัดไปการลงคือ 1330 กับ 1,300 บวกลบโดยประมาณนะครับเนี่ยเส้นเด็กเองเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า MC ยังคงเล่นอยู่ใต้ศูนย์อยู่แล้วก็ยังเล่นอยู่ใต้เมฆชิมกุอยู่เมฆชิมกุยังคงเป็นสีแดงนะครับในแง่เส้นเอกถึงจะมีเด้งขึ้นบ้างตราบใดไม่พ้น 1,400 ก็ยังไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับ มาดูตัวค่าบาทมาค่าบาทเองนะครับต้องบอกนะครับว่าแนวโน้มใหญ่หรือโน้มหลักค่าบาทเองยังเป็นการชี้ขึ้นหรืออ่อนค่าอยู่นะครับแต่ก็ตามในช่วง 4-5 วันมานี้ค่าบาทก็ถือว่ามีการแข็งค่ากลับมาบ้างหลังจากที่อ่อนค่าจน overbought นะครับการแข็งค่ากลับมาบ้างตอนนี้เนี่ยแข็งค่ามาอยู่ที่ 35.9 นะครับก็ถือว่าช่วยเซ็ตได้พอสมควรทำให้เซ็ตเนี่ยไม่ถูกกดดันให้ย่อตัวลงไปมากกว่านี้เพราะมันเป็นการแข็งค่ากลับมาบ้างแต่ถ้าจะทำให้ค่าบาทแข็งค่าจนหนุนให้เซ็ตกลับมากลายเป็นขาขึ้นได้เนี่ยคงจะต้องอย่างน้อยสุดคือแข็งค่าต่ำกว่า 35.5 หรืออย่างดีมากๆเลยที่ทำให้เซ็ตทะลุ 1,400 อย่างง่ายดายคือการที่ค่าบาทแข็งค่าต่ำกว่า 35 บาทนั่นเองครับ มาดูน้ำมันเบรนท์นะครับน้ำมันเบรนท์เองเนี่ยตอนนี้เป็นขาขึ้นนะครับแต่เป็นขาขึ้นที่ยังมีตัวกรอบบนที่ยังต้านการขึ้นอยู่คือแถวย่านยอดเดิมแถว85นะครับตอนนี้ที่ 81.98 นะครับตอนนี้พูดง่ายว่าเป็นการพักตัวไหลที่ขึ้นไปใกล้กับแถว84 85 แล้วยังไม่ผ่านแล้วย่อตัวมาใหม่นะครับตอนนี้ก็คงต้องดูต่อแล้วครับว่าถ้าจะปรับตัวขาขึ้นเนี่ยท้ายที่สุดก็คงจะต้องผ่าน 85 ไปได้ถ้าผ่าน 85 ไปได้การถึงไประดับแถว 90 เหรียญเนี่ยเป็นไปไม่ยากเลยเพราะว่ามันภาพหัวกับไหลหัวกลับอยู่แล้วแต่การจะเกิดอาการพลิกผันจากที่เห็นเป็นขาขึ้นเนี่ย ก็คือการที่หลุดลงใต้ 79 เหรียญครับถ้าหลุดใต้ 79 เหรียญเมื่อไหร่ให้เพื่อความระวังนะครับแต่ถ้ายิ่งหลุดใต้ไม่ใช่มกุคือหลุด 77 เหรียญด้วยอันนั้นถึงชัดเลยว่ามันจะกลายเป็นขาลงครับ มาดูตัวของตัว ทองคำบ้างทองคำในช่วงนี้ต้องบอกนะครับว่าเริ่มมีอาการของการที่มีโอกาสจะฟื้นตัวเหมือนกันนะครับเพราะว่ากลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้ทุกเส้นแล้วแต่ MCD เนี่ยโค้งขึ้นก็จริงพ้นค่าเส้นซิกแนวแล้วแต่ยังไม่เหนือศูนย์นะครับแล้วไงก็ตามยังมีแนวต้านสำคัญคือเมฆชิมกุเนี่ยยังต้านการขึ้นอยู่เมฆชิมกุเนี่ยจะต้านการขึ้นอยู่ประมาณ2040เนี่ยเป็นตัวเมฆชิมกุต้องพ้น2040เนี่ยถึงจะผ่านเมฆชิมกุแต่การที่จะขึ้นไปได้ดีหรือขึ้นได้แรงเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องผ่านยอดสำคัญที่เป็นแนวต้านตรง 2065 นะครับถึงผ่านตรงนี้ได้มันถึงขึ้นได้แรงเพราะจะเป็นการทะลุ break trend line ขาลงแล้วก็จะไปต่อชัดเจนแต่ตอนนี้ก็ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าช่วงสั้นๆเนี่ยระวังนิดนึงว่าในแง่ของ stochastic ของทองเนี่ยถึงแม้จะมีการเด้งแม้เราเห็นประมาณ 4-5 วันแล้วเนี่ยแต่ช่วงสั้นเขาใกล้ overbought เลยนะครับระวังนิดนึงว่าช่วงสั้นอาจจะมีการชะลอตัวปรับตัวซึ่งต้องลุ้นต่อถ้าปรับตัวแล้วหลุดใต้ 2,000 ก็แสดงว่าเป็นภาพของการขาขึ้นล้มเหลวนะครับตอนนี้มีการขาขึ้นแต่ถ้าหลุด 2,000 เมื่อไหร่เป็นขาขึ้นล้มเหลวเลยตัว Bitcoin นะครับในช่วงนี้ถ้ามาดู Bitcoin เองจะพบนะครับว่า Bitcoin เองเนี่ยเป็นการขึ้นค่อนข้างจะแรงพอสมควรนะครับการขึ้นของ Bitcoin เองเนี่ยการที่ขึ้นมาแรงเนี่ยในช่วงสั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีการปรับตัวชะลอตัวเพราะเป็น overbought ใกล้แนวต้านของกรอบเดิมของเส้นคู่ขนานขาขึ้นพอดีนะครับในช่วงสั้นเนี่ยก็ยังไม่สามารถจะผ่าน 55,000 ไปได้ขึ้นไปใกล้ๆนะครับแล้วตอนนี้ก็ชะลอตัวที่ 52,800 นะครับก็ต้องดูต่อว่าการปรับตัวรอบนี้จะปรับตัวรุนแรงไหมถ้าปรับตัวไม่รุนแรงเนี่ยการปรับตัวมาหาค่าเฉลี่ย 5 วันตรงรับแถวตรงประมาณสัก 51,900 หรือแนวรับของค่าเฉลี่ย 10 วันแถว 50,000 เนี่ยจะเป็นแนวรับใกล้ๆที่อยู่ใกล้ๆเลยถ้ากรณีเข้าพักตัวชั่วคราวแบบไซด์เวย์นะครับแต่ถ้าปรับตัวลงลึกเนี่ยมันสามารถลงหาแนวรับ 25 วันที่อยู่แถวประมาณ 47,000 45,000 ได้สบายโดยโน้มไม่เปลี่ยนเลยแต่ส่วนตัวที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแนวโน้มเป็นขาลงแบบชัดๆมากๆคือการหลุดใต้ 42,000 หลุดใต้ 40,000 นะครับถ้าหลุด 2 แนวนี้เมื่อไหร่เนี่ยโอกาสเป็นขาลงถึงจะมาซึ่งโอกาสยังยากอยู่นะครับสำหรับตัว Bitcoin มาดูตัวกลุ่มอุตสาหกรรมกลุ่มแรกครับกลุ่มนี้เรามาที่ชุดของค้าปลีกนะครับ commerce ค้าปลีก commerce เนี่ยในช่วงนี้ถือว่าดูดีนะครับเพราะว่าเริ่มมีสถานการณ์กลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง 10 25 75 วันอย่างเห็นเด่นชัดแล้วก็ MC เนี่ยกลับมายืนเหนือศูนย์อยู่ 5 วันแล้วนะครับในช่วงสั้นๆเนี่ยจะเห็นภาพของการกลับมายืนเหนือเมฆชิมกุด้วยเมฆชิมกุเริ่มเห็นเป็นสีเขียวละ แต่ก็ตามการขึ้นเริ่มต้นขาขึ้นของตัวกลุ่มนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าความที่มันขึ้นมาค่อนข้างจะแรงเนี่ยในช่วง4-5วันนี้ทำให้เกิดสัญญาณ overbought ระยะสั้นของ Stochastic 5 วันแล้ว ก็ต้องระวังว่าในหุ้นตัวที่เป็นตัวนำกลุ่มเนี่ยอาจจะมีสัญญาณ overbought ระยะสั้นเหมือนกันนะครับส่วนแนวต้านหลักก็คือตัวตอนนี้คือยอดเก่าอยู่ตรงประมาณ 31,500 กว่าๆโดยประมาณนะครับ
ครับวันนี้เอาตัว CPO มาครับ กราฟที่ท่านจะเห็นอยู่หน้าจอเนี่ยมันมี Day Week Month ในขณะที่ตัว Day เนี่ยมันมีแนวต้านถ้าท่านดูมองเหลือบไปทางซ้ายมือเนี่ยนะฮะจะเห็นแนวต้านที่ 2 ราคา ประมาณ 57 บาทกับ 58 บาทนะครับ57 บาทกับ 58 บาท และถ้าดู indicator เครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคนะฮะ Slow Sto เนี่ยจะอยู่ที่ระดับสักประมาณร่วม 70 บาทไอ้ 70% นะเพราะฉะนั้นมันใกล้มากแล้วฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครเป็นนักเล่นรายวันเนี่ยคือตัวเองเป็นนักเล่นรายวัน นะนัก trading นะ ท่านซื้อตรงนี้ถือว่าเสี่ยง นะ56 บาท 50 ตังค์เนี่ยถือว่าเสี่ยงเพราะถ้าขึ้นไปได้มากที่สุดเนี่ยก็คือประมาณ58 บาท 50 ตังค์เท่านั้นเองได้แค่2 บาทความเสี่ยงของการปรับตัวลงมีค่อนข้างสูง ในขณะที่ถ้าท่านเป็นนักลงทุนประเภทกลางและยาว ในระยะยาวเนี่ยท่านจะเห็นในระดับมันเนี่ยนะฮะท่านจะเห็นว่าโอ้โหมันกองอยู่ข้างล่าง แล้วเครื่องไม้เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยมันยังอยู่ต่ำมากเลยฮะ เพราะนั้นถ้าเป็นนักลงทุนระยะยาวเนี่ยหุ้นตัวนี้ที่ระดับ56 บาทเนี่ยเป็นจุดที่50 ถึง 56 บาทเป็นจุดที่น่าซื้อมากและราคาเป้าหมายในการขายเนี่ยท่านคงจะต้องวางเป้าหมายขายระดับ ประมาณ65 ถึง 70 75 บาทนั่นเป็นระยะยาว เอาระยะสั้น56 บาท57 บาทระยะยาว65 75 บาทเพราะนั้นมาเป็นระยะกลาง ราคาหุ้นจะไม่เกิน60 บาทครับ60 บาทนี่แนวต้านแข็งแรงมาก เลือกเอาฮะว่าท่านจะเป็นนักทุนระยะไหน ถ้าเป็นระยะกลางท่านควรจะถือให้มันผ่านระดับ58 บาทขึ้นไปได้แต่จะไม่เกิน60 บาทนะครับเพราะนั้นหุ้นตัวนี้ ถ้าเล่นสั้นกับเล่นกลางราคาเป้าหมาย58 บาทครับแต่ถ้าเล่นยาว70 บาท65 บาท70 บาทครับเป็นเป้าหมายยาวของผมเนี่ยคงจะต้องเป็นระดับแต่ละแท่งมันเป็นเดือนนะฮะเพราะฉะนั้นแต่ละแท่งเป็นเดือนเนี่ยคงจะต้องถืออย่างน้อยๆเนี่ย6 เดือน นะครับในตัว CPO ครับ
ครับมาดูกลุ่มชุดของธนาคารนะครับวันนี้ธนาคารเนี่ยถือว่าเป็นภาพของการกระโดดขึ้นที่สวยงามมากนะครับเพราะว่าเป็นการกระโดดแก็บขึ้นและทะลุยอดเดิมด้วยและเป็นการทะลุยอดของตัว W ด้วยนะครับซึ่งแรงเหวี่ยงของการขึ้นลักษณะนี้เนี่ยต้องบอกนะครับว่าถ้าพรุ่งนี้ยังคงขึ้นต่อเนี่ยอาจจะขึ้นจนทะลุ ตัวเมฆชิมกุขึ้นไปนะครับแล้วก็ขึ้นไปชนแนวต้านค่าเฉลี่ย200 วันพอดีแถว 380 385 โดยประมาณ แต่ณตอนนี้ที่ 371 นะครับ 371 เนี่ยอยู่เหนือกระโดดกลับขึ้นมาแล้วก็ไปชนค่าเฉลี่ย 75 วันพอดีนะครับ ถือว่าฟอร์มสวยเหมือนกันว่ารอบนี้ก็มีการลุ้นว่ากลุ่มธนาคารทั้งกลุ่มจะพลิกฟื้นเป็นขาขึ้นเลยหรือเปล่าครับ
ครับวันนี้เอาหุ้นตัวแบงก์เทพมาครับ แบงก์เทพเนี่ยเพิ่งขณะที่ทำรายการออกรายการอยู่เนี่ยนะฮะ ราคาหุ้นอยู่ที่ประมาณ144บาท50 ตังค์ ผมเรียนเพื่อนนักทุนถ้าดูจากกราฟอันนี้นะฮะเนื่องจากกราฟระดับ day เนี่ยผมมีแนวต้านอยู่ที่ระดับ145ผมก็เลยบอกให้ทีมงานโทรหาลูกค้านะฮะว่าถ้าท่านใดที่กำไร แล้วนะฮะระยะสั้นเนี่ยผมขอถ้ามีเยอะๆ ขอแบ่งสักหน่อยนะฮะแบ่งออกมาขายที่ระดับราคา145 บาทครับเพราะมันเป็นแนวต้านระดับ day พวกที่เล่นกัน ในระดับ week ก็ใกล้เคียงฮะเพราะระดับ week เนี่ย145 บาทในระดับ week เกิดขึ้นเมื่อเดือนตุลา ปีนู้นนะฮะปี21ไม่ใช่ปี 22ฮะไม่ใช่ปี23ที่ผ่านมานะครับราคาประมาณ145 144 145 บาทเพราะนั้นก็แบ่งขายฮะ แต่ถ้าเป็นระยะยาวราคาต่อจากพอขายแล้วเนี่ยนะฮะกองใหญ่ขาย มีกองใหญ่เนี่ยแบ่งขายแล้วเนี่ยที่เหลือเนี่ย ผมจะขอเก็บไปขายฮะ ผมคิดว่า145เนี่ยพอมันผ่านได้แล้วเนี่ย150 155เป็นเป้าหมายในการขายและอาจจะขายได้ถึงระดับราคา170 บาทซะด้วยซ้ำไป นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวแบงก์เทพเนี่ยถ้าใครมีตังค์นะครับใครมีตังค์นะครับ มีอยู่ตอนนี้ถ้ามีอยู่มีตังค์ซื้อเนี่ยตอนนี้ไม่น่าซื้อแล้วฮะ145 บาทเนี่ยนะครับพอซื้อแล้วติด รอบที่แล้วเราซื้อกัน145 บาทลงมาเหลือ140 บาทเลยนะฮะ อันนี้รอบนี้เนี่ยกลับขาขึ้นเนี่ย145 บาทที่ซื้อกันเยอะๆเนี่ยเป็นขาขายละ เพราะนั้นถ้าอยากจะซื้อต่ำกว่า145 บาทลงมาครับแล้วไปขายอีกทีหนึ่งเนี่ยท่านจะต้องไปวางเป้าหมายขายที่155 บาทเลยครับเป็นหุ้นกลางยาวในแบงก์ใหญ่ตัวหนึ่งดีกว่า ไทยพาณิชย์ปัจจุบันดีกว่าแบงก์กรุงเทพนะครับขอประทานโทษดีกว่ากสิกรไทย นะครับหุ้นตัวนี้มีรูมกว้างเยอะมากครับผมครับแบงก์กรุงเทพครับ
ครับ มาดูกลุ่มของท่องเที่ยวโรงแรมบ้างนะครับท่องเที่ยวโรงแรมนะครับตอนนี้ก็ถือว่ามีสถานการณ์ฟื้นตัวดีระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ากลับมาตรงยืนเหนือค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วัน 75 วันได้อีกครั้งนะครับแต่ก็ตามในช่วงตั้งแต่ประมาณกุมภาพันธ์เป็นต้นมาก็เป็นการพักตัววิ่งข้างแบบทรงๆไซด์เวย์นะครับไม่ว่า พยายามจะขึ้นเหนือค่าเฉลี่ย200 วันแต่ก็ยังไม่สามารถจะผ่าน200 วันได้นะครับขึ้นไปใกล้ๆแล้วก็ย่อตัวลงมาแล้วเป็นสถานการณ์แกว่งออกข้างไซด์เวย์โดยมีกรอบล่างคือค่าเฉลี่ยพวก10 วัน 25 วัน 75 วันนะครับตอนนี้ที่ 572 ก็เรียกว่าถ้ามันจะขึ้นแบบ กระชากขึ้นแรงอีกครั้งเนี่ยก็คงจะต้องผ่านแนวต้าน200 วันแถว 590 กว่าขึ้นไปให้ได้นะครับซึ่งถ้าขึ้น 590 กว่าขึ้นไปได้เนี่ยการวัดเป้าแบบตัว W เนี่ยอาจจะทำให้เกิดแรงกระชากไปถึง 620 ได้นะครับซึ่งจริงแล้วถ้าดูภาพเนี่ยมันเป็นภาพเหมือนกับเป็นธงขาขึ้นด้วยนะครับแต่ต้องทะลุประมาณสัก 590 ขึ้นไปมันถึงกระชากถึง 640 602 620 ต่อไป
ครับเอาวันนี้เอาหุ้นตัวมิ้นฮะ มิ้นเนี่ยลงไปถึงระดับ 26.50 บาทเลยนะฮะ แล้วเอาขึ้นมาใหม่ ขึ้นมารอบนี้อยู่ที่ 31 บาทครับราคาปิดไปที่ประมาณ 31 บาท แต่ถ้าดูในระดับ day เนี่ย slow sto เนี่ยมันใกล้ที่จะต้องเป็นจุดขายแล้วฮะเพราะนั้นไม่ควรซื้อมิ้นที่ระดับราคา 31 บาทฮะ ควรเตรียมวางขายได้ละ อย่างไรก็ตามนะฮะพอมาดูในระดับ week เนี่ย slow sto ใกล้เคียงกับระดับ day ฮะนั่นหมายถึงว่าที่ระดับราคา 31 ถึง 32 บาท คือราคาจุดสูงสุดของตัวมิ้นที่เล่นระยะสั้นฮะ ถ้าเล่นระยะยาวคงจะต้องไปเรื่อยๆถ้ามองทั้งระดับ week ระดับ month จะเห็นว่าระยะยาวมากสุดคือ 35 บาทครับเพราะนั้นหุ้นตัวนี้เนี่ย ในตัวมิ้นrecommendation ในระยะสั้น และระยะกลางเนี่ยคือไม่ซื้อครับรอขาย นะถ้าจะซื้อเนี่ยต้องต่ำกว่า 30 บาทลงมานะครับในขณะเดียวกันเนี่ยถ้านักกลยุทธ์นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวอย่ามาฟังคำพูดผมครับไปขายที่ระดับราคาไม่เกิน35 บาทครับ35 บาทมินไม่เกินแน่ๆไม่เกินแน่ๆฮะ ให้มีผลการดำเนินงานดียังไงก็ตามคงจะต้องรออีกทีหนึ่งคือปลายปี 67ฮะถึงจะเกิน35 บาทได้ครับผมในตัวของมิ้นครับ
ครับ มาดูกลุ่มถัดมานะครับคือกลุ่มของอสังหานะครับอสังหาเองนะครับถ้าเรามาดูภาพจะเห็นนะครับว่าตัวอสังหาเองเนี่ยในช่วงนี้ ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีความพยายามที่จะตีกลับเหมือนกันนะครับแต่ก็ตามเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นการต่อสู้ตรงระดับค่าเฉลี่ย10วันแนวต้านค่าเฉลี่ย10วัน25 75วันอยู่นะครับเพราะค่าเฉลี่ยทั้ง10 25 75วันกระจุกรวมตัวกันและตอนนี้ที่พยายามจะขึ้นเนี่ยเราจะเจอแนวต้านของตัวมิชิมุกุด้วยนะมิชิมุกุยังคงเป็นสีแดงในอนาคตนะครับแล้วตอนนี้ก็ขึ้นมาจอดตรงแนวต้านของตัวเมฆสีเขียวพอดี นะครับพูดง่ายๆว่าในภาพนี้เนี่ยถ้าจะให้เด็ดขาดไปเลยเนี่ยคงจะต้องผ่านประมาณ230นะครับแต่ปัจจุบันที่226ถ้าผ่าน230ขึ้นไปได้เป็นการผ่านเมฆชิมุกุไปด้วยแล้วก็ผ่านแนวต้านยอดเดิมผ่านแนวต้านค่าเฉลี่ย75ทั้ง10 25 75วันด้วยครับ
ครับสองหุ้นตัวสุดท้ายเนี่ยเชียร์ซื้อเต็มที่ครับตัวแรกคือ CPN ครับ CPN ระดับ Day เนี่ยขณะนี้65 บาทครับถ้าท่านดูสายสัญญาณทางเทคนิคอาจจะอยู่ที่ระดับ70ราคาเป้าหมายเนี่ยวางตำแหน่งไว้68 บาทครับแต่ถ้าไปดูวีค ราคาเป้าหมายนั้นวางไว้ที่70 บาทครับเพราะนั้น Week เนี่ย slow sto อยู่ระดับล่างมากนะครับอยู่ระดับ10กว่าเท่านั้นเอง ในขณะที่มันเนี่ยนะครับราคาเป้าหมายอยู่75บาทครับ slow sto อยู่ระดับ50เพราะนั้นทั้ง month ทั้ง week นะครับทั้ง month ทั้ง week สนับสนุนให้ถือไปขาย70ครับระดับ day คุณอาจจะได้ที่65บาทอาจจะไปแตะที่70บาทหรือ68บาทแล้วคุณจะขายนั่นคุณทนไปถือ70บาทดีกว่า นะครับเพราะนั้นเนี่ย CPN ครับเป็นหุ้นที่น่าสนใจ รองรับกับเทศกาลหลายเทศกาลนะครับเทศกาลที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปคือเทศกาลสงกรานต์ครับ เทศกาลสงกรานต์นั้นจะมีการสาดน้ำกันทั้งเดือน การท่องเที่ยวจะบูมมากนะครับเพราะนั้นกลุ่มโรงพยาบาล กลุ่ม โรงแรมจะได้รับผลพวงค่อนข้างดีครับอีกกลุ่มหนึ่งที่จะได้รับผลพวงค่อนข้างดีคือกลุ่มการเดินทางท่องเที่ยวนะครับอันนี้จะดีมากนะครับเพราะนั้นไม่ว่าจะเป็นในตัวโรงแรมวันนี้นำตัว CPN มา CPN เป็นกลุ่มที่เป็นตัวหุ้นที่น่าสนใจมากครับสำหรับการลงทุนรอบนี้ครับ
ครับมาดูกลุ่มสุดท้ายพลังงานนะครับ ตัวพลังงานเองต้องบอกนะครับในช่วงนี้พลังงานเองเนี่ยสร้างฟอร์มค่อนข้างจะสวยเหมือนกันนะครับ MC ยืนเหนือศูนย์เหนือสัญญาณด้วย แล้วก็ยืนเหนือเมฆกุได้เรียบร้อยแล้ว ยืนเหนือค่าเฉลี่ยทั้ง 10 25 75 วันได้ แล้วทำทรงเหมือนกับเป็นหัวกับไหล่หัวกลับด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงการชะลอตัวของการสร้างไหล่ขวาอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ตรงเป็นพูดง่ายว่าต้องรอลุ้นแล้วครับว่าถ้ามันจะขึ้นแบบขาขึ้นต่อมันต้องกระชากขึ้นให้พ้นตำแหน่งใกล้ๆยอดเดิมแถวๆ 27,000 กว่า 27,880 เนี่ยหรือ 28,000 เนี่ยต้องผ่านให้ได้แต่ไปอยู่ที่ 26,600 เนี่ยถ้าผ่าน 28,000 ไปได้เนี่ยแรงกระชากขึ้นอย่างน้อยสุดก็จะขึ้นไปหาแนวต้านระดับ2ค่าเฉลี่ย200 วันแถว 21,000 21,200 กว่าแต่ถ้ากระชากแรงกว่านั้นเนี่ยนะครับเป้าของหัวกับไหล่หัวกลับเนี่ยมันอาจจะขึ้นไปถึงเกือบๆจะ 22,000 เลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้
ครับ เอาหุ้นตัวกราฟมาครับ เป็นหุ้นที่เชียร์มานานแล้วนะ วันนี้เนี่ยระดับราคา สามารถทะลุผ่านระดับ44บาท50 ตังค์ขึ้นมาได้ โกว่าวันนี้เนี่ยถ้าผ่านทะลุ45บาทขึ้นไปเนี่ยแนวต้านระยะสั้น ทั้ง day ทั้ง week เนี่ยจะอยู่ที่48บาทครับ เป้าหมายระยะยาวเนี่ย ระดับมันเนี่ย55บาทอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะที่ระดับ44บาท50 44บาท43บาท50เป็นจุดซื้อครับ แล้วก็ฝากเพื่อนนักทุนนะครับหุ้นตัวนี้ถ้าจะถือยาวได้ ท่านน่าจะขายในระดับ day ได้ที่ระดับราคา47บาท50ตังค์หรือ48บาทครับเพื่อนนักทุนครับ ช่วงนี้เป็นช่วงผลการงานครับและถ้าเพื่อนนักทุนจะดูผลการงานทั้งหมดเราจะจัดงานสัมมนาที่สมาคมธรรมศาสตร์นะครับ วันที่จัดงานในมีนา วันที่9นะฮะวันที่9มีนานะครับวันนั้นเนี่ยจะเอาผลการงานทั้งหมดมาบอกว่ากลุ่มอุตสาหกรรมไหนเป็นอย่างไรและจะกำหนดทิศทางการลงทุนอย่างไรครึ่งปีแรกของปี67นี้ ท่านต้องใช้ข้อมูลเยอะมากครับสำหรับการที่จะลงทุน เลือกหุ้นให้ถูกต้องเลือกตามผลการงานจะปลอดภัยมากกว่านะครับ เพราะว่าความเสี่ยงของการลงทุนณปีนี้เรื่องอัตราดอกเบี้ย เรื่องพอร์ตการลงทุน เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามอย่างมากครับ วันนี้ผมสุเชษฐ์ สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฎ์ครับ
แล้ววันที่ 9 มีนาเราเจอกันครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ